ยังเก่งยังเก่งแต่นั้นยังอยู่ได้นานเลยแหละนะเอาครับ ให้ลูก เก็บไว้
ให้ลูกๆได้เลี้ยง
ให้ลูกนะนะอืม ลูกหลานนี่เขาดูแลดี เออ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะท่านชวนที่ดูแลคุณแม่มาตลอดนะ หลายสิบกว่าปีแล้วมอบที่ดินอะไรให้คุณแม่ด้วย เอาขอบคุณทุกๆคนที่มาเยี่ยมกันนี้เป็นครั้งที่สามแล้วมาทั้งมอบเงินให้ แล้วก็มอบแพมเพิร์สแล้วก็ของกินขอบพระคุณทุกๆคนเลยที่มอบความห่วงใยให้กับ คุณแม่ปลื้มอะค่ะปลื้มมากเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยจ้า
เอา มายิ่งเก็บเอาไว้นะเออแล้วเอาเอากล้องไหนเอากล้องมาให้เออ เอาไอเนียนไอเนียนเป็นชาวซ่าน แล้วก็เป็นผ้าทุ่งผ้าทุ่งช่วยด้วยเหล่าที่สั้นช่วยดีผ้าทุ่งแต่ที่นี่ก็มีไอ้พวกยูกยาอยู่ในนี้นะครับ เอามาให้มายิงนะ <laughs> ออกแกเช็คดู ว่ามีอยู่ในนั้นไหม
ขอบคุณนะครับที่ว่า มีใจเป็นห่วงคนแก่ <laughs> ได้มาเยี่ยมอยู่ทุกปี อย่างท่านชวนท่านก็มาเป็นหัวหน้าทีมทุกครั้ง ก็ อยากจะฝากไว้ว่า อยากมีอายุยืนอย่างคุณแม่ก็ ดูแลสุขภาพตัวเอง ครับออกกำลังกายนี่สำคัญที่สุด อยากจะฝากว่าลูกๆที่ยัง มีชีวิตอยู่ และพ่อแม่ก็ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยครับ ต้องดูแลเอาใจใส่ท่าน ทำให้ท่านสบายใจ มีอะไรเข้ามาแวะมาคุยมานั่งมาอะไรก็ยังดี ให้ท่านสบายใจ